สวัสดีครับผม มื้อนี้พาเข้าสวนฟักทองอีกนะครับ มื้อนี้พามาแต่งลูกฟักทองนะครับ มาตัดหน่วยถิ่มนะครับ หน่วยที่บ่ต้องการนะครับ หน่วยที่บ่เอานะครับ ก่อนสิไปตัดก็ขออธิบายนะครับ จักเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ในการแต่งลูกนะครับ ในการตัดลูกถิ่มนะครับ ว่าเป็นหยังต้องตัดลูก ต้องแต่งลูกออกนะครับ ลูกที่บ่ต้องการนะครับ ตัดออก หนึ่งนะครับ ก็คือการปลูกฟักทองนะครับ ถ้าอยากให้ขายได้ในราคาดีๆนะครับ ก็คือต้องต้นหนึ่งเอาหน่วยเดียวนะครับ ต้นละลูกนะครับ ดอกเขาสิบานจักดอกก็ตามนะครับ ก็คือผสมเอาแค่ยอดหลักนะครับ หน่วยเดียว ดอกเดียวนะครับ เพื่อว่านะครับ ฟักทองนี่ราคาดีก็คือเขาสิจับ 4 โลขึ้นนะครับ ฟักทองในสวนนี่เขาสิเอิ้นพื้นนะครับ พื้น 4 โล 4 โลขึ้นไปหา 9 โล 10 โลนะครับ ถ้าฟักทองในสวนนี่มีอยู่ 4 5 6 7 8 9 10 จั่งซี้นะครับ แต่ละหน่วยนะครับ มันสิขายได้ราคาดีนะครับ เขาสิสมมุติว่าได้ 10 บาทนะครับนี่ แต่ถ้าบักอึมันอยู่ 4 โล 5 โลจั่งซี้นะครับ แล้วก็มี 3 โลเข้ามาแกมนี่ เขาสิซื้อบ่แพงนะครับ สิหลุดกันอยู่ประมาณ 2 บาทนะครับ ก็เลยต้องแต่งลูกนะครับ เพื่อว่าเอาแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับ นี่เป็นการขายส่งนะครับ ขายปลีกนี่ก็คือหน่วยน้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาซื้อได้ทุกเบอร์นะครับ ถ้าขายปลีก ขายส่งนี่คือต้องคัดใส่แต่หน่วยใหญ่ๆนะครับ ถ้ามีหน่วยใหญ่นะครับ ในสวน 4 โลขึ้นไปนะครับ พ่อค้าเพิ่นก็สิมักนะครับ เวลาเข้าสวนแล้วเพิ่นก็สิบ่ออกหนีนะครับ เพิ่นก็สิซื้อเลยนะครับ ตกลงราคาเลย ถ้าบักอึหน่วยน้อยหลายนะครับ 4 โล 5 โล ยืนพื้นอยู่ส่ำ 4 โล 5 โลจั่งซี้ เพิ่นก็ยังอยากคิดแหน่อยู่นะครับ อยากได้แหน่บ่อยากได้แหน่กะเทินนะครับ นี่ก็เลยเป็นการที่ต้องแต่งลูกนะครับ ต้องตัดลูก เพื่อหาให้มันได้แต่หน่วยงามๆนะครับ แล้วก็หน่วยใหญ่ นี่ผสมได้ 5-6 มื้อแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มตัดลูกได้นะครับ เพราะว่าผมก็เคยปลูกมาหลายปีนะครับ ก็เริ่มฮู้แล้วนะครับว่าลูกส่ำใดสิสามารถตัดถิ่มได้นะครับ แต่หลายๆ คลิปก็แนะนำมาคือว่าประมาณ 5 ขีดนะครับ 5 ขีด ก็เริ่มแต่งลูกได้นะครับ แต่ว่านี่ของผมมันบ่ทันถึงนะครับ เพราะว่าผสมแค่ 5 มื้อเองนะครับ 5-6 มื้อเอง แต่ว่าก็รู้แล้วนะครับ ว่าหน่วยใดมันติดนะครับ หน่วยใดเป็นตาเอาไว้ หน่วยใดเป็นตาตุ๊ดถิ่มนะครับ เพื่อว่าบ่ให้หน่วยแรกเขาชะงักนะครับ ถ้าปล่อยไว้โดนนะครับ จั่งมาแต่งลูกนะครับ มันสิเฮ็ดให้หน่วยแรกบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ เพราะว่าเขาสิดึงกัน หน่วยที่ติดที่สองที่สามจั่งซี้นะครับ มันสิดูดอาหารไปเลี้ยงหน่วยมัน มันก็สิเฮ็ดให้หน่วยแรกที่ผสมบ่ติด บ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ มื้อนี้ก็มาบอกวิธีนะครับนี่ พามาเบิ่งไอ้สองดอกก่อนนะครับนี่ สองดอกนี่คือเขาบานพร้อมกันนะครับนี่ บานพร้อมกันจำเป็นต้องผสมพร้อมกันนะครับ ถ้าบ่ผสม มันสิเฮ็ดให้บางเทื่อถ้ามันบ่ติดนี่ มันสิพลาดโอกาสไปนะครับ บัดนี้พี้ครับ ดอกสาม ดอกสามก็เว้นอยู่สามข้อนะครับ ข้อที่สี่จั่งมีนะครับนี่ เขาก็บาน ดอกบานใหญ่นะครับนี่ นี่ยังถือว่าบ่ดีปานใดนะครับ เพราะว่าหยัง ดอกตัวเมียเขาน้อยนะครับนี่ ดอกมันน้อยนะครับ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่ ผสมก็ติดนะครับนี่ แม่นผสมอีกก็ติดนะครับนี่ แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้แย่งอาหารกันนะครับ เพราะว่าเครือเดียวติดหลายลูกนะครับ ก็คือปล่อยเลยนะครับนี่ ถ้าแมงสูด แมงขี้สูดบ่มาผสมให้ก็บ่ติดนะครับ เพราะว่าแถวบ้านบ่มีเผิ้งนะครับนี่ มันก็สิร่วงไปเลยนะครับนี่ นี่การแต่งลูกนะครับ ก็คือ ผมสิเอาดอกสองนะครับ เพราะว่าดอกสองนี่มันสิใหญ่กว่าดอกแรกนะครับ ตุ๊ดเลยนะครับนี่ ตุ๊ดถิ่มนะครับนี่ เพราะว่าถ้ามันติดเครือเดียวหลายหน่วยมันสิบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ บัดนี้ถ้าตุ๊ดออกแนวนี้นะครับ บัดนี้ เขาสิบ่ได้ไปเลี้ยงหน่วยใดนะครับ เขาก็สิเร่งใหญ่นะครับนี่ คราวเดียว ถ้ารอเบิ่งอีกนะครับ ตัวนี้ผมก็สิเอาถิ่มนะครับ มันบ่หลาย ถ้ามันหลายก็สามารถขายได้นะครับนี่ แต่ว่าสิเอาไปลวกกินอยู่นะครับนี่ เสียดายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้พ่นยานะครับนี่ เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งสิมาเก็บเอานะครับ นี่ก็เป็นดอกแรกนะครับนี่ ดอกแรก ดอกสองบ่ผสมนะครับนี่ บ่ผสมเขาก็บ่ติดนะครับนี่ เพราะว่าถ้าบ่มีเกสรตัวผู้มาทามันบ่ติดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ดอกที่มัน ผสมปุ๊บหน่วยมันสิใหญ่เลยนะครับ ใส่เนาะ ถ้า นี่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับนี่ มันสิมีอีกอยู่ข้างอื่นนะครับ เดี๋ยวสิยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นจังสีนะครับนี่ ถ้าดอกตัวเมียนะครับ ถ้าเขาใหญ่ซ้ำนี่ แล้วก็ตัวนี้บานนะครับนี่ สมข้าวเดียวนะครับ ผสมข้าวเดียวถ้าติดลูกเขาสิใหญ่เร็วนะครับ เพราะว่า ถ้าหน่วยแม่เขาได้ใหญ่นะครับนี่ มันสิใหญ่เร็วนะครับ ตัวนี้ก็ ติดลูกแล้วนะครับนี่ แต่ว่ามีปัญหานะครับนี่ มีปัญหาตัวนี้มันสิขึ้นร่อนบ่ได้นะครับนี่ มันมีรูนะครับ มันสิขึ้นร่อนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมสิตุดออกเลยนะครับ ให้มันจับหน่วยนี่นะครับ นี่ครับมัน มีหูมีรูนะครับ มันบ่รู้ว่าอิหยังมา กินมันนะครับนี่ บัดนี้มันสิขึ้นเหลี่ยมบ่ได้ครับ เพราะว่าฟักทองเขาสิขึ้นเหลี่ยมนะครับนี่ ขึ้นเป็นร่อนเป็นร่อน ถ้ามันหลุบ เหลี่ยมใดเหลี่ยมหนึ่งนะครับ พ่อค้าเพิ่นก็บ่เอานะครับนี่ เพิ่นก็สิตีเป็นเบอร์รองนะครับนี่เฮ็ดให้เสียราคานะครับ แต่งลูกแต่งแบบนี้นะครับนี่การแต่งลูก ก็สิมีอีก เครือหนึ่งติด เงาหนึ่งติดอยู่สองหน่วยนะครับ เอาไปลวกกินครับ นี่นะครับตัวนี้ ก็ติดอีกนะครับ ตุดออกนะครับ แต่งได้นะครับ เพราะว่า รู้แล้วนะครับ ว่ามันต้องใหญ่นะครับ เพราะว่ามันใหญ่แล้วนะครับ นี่มันติดแล้ว ประมาณ2 ขีดนะครับนี่ แต่งลูกได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เงาเดียว สามเครือสองหน่วยนะครับนี่ ตัวนี้มันเป็น หน่วยนี่มันเป็นไอ้หน่วยเครือ แหนงนะครับนี่ ก็สิเอาออกคือกันนะครับ ให้มันติดแต่หน่วยเครือหลักนะครับนี่ ตัวนี้มันเป็นหน่วยเครือหลัก เครือใหญ่นะครับนี่ เขาจังสิบ่ได้แย่งอาหารกันนะครับ ตัวนี้ก็คือห่วงไปเลยนะครับ เพราะว่าบ่ได้ผสมเอานะครับ เพราะว่าผมสิผสมแค่ต้นละลูกนะครับ มันจั่งสิขายได้ราคานะครับ พ่อค้าเขามาเห็นหน่วยมันก็สิวางเรียงกันซื่อนี่เลยนะครับ นี่ ฝั่งทางนี้ก็ซื่อนี่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ซื่อหั้น เรียงกันกองจังเพ่งเลยนะครับ เวลาย่างเข้ามาตามร่องยอดจั่งซี้นะครับนี่ พ่อค้ามันก็สิย่างเบิ่งนะครับ มันก็สิเห็นหน่วยเลยนะครับ เพราะว่าใกล้สิขายนี่ใบมันจะเริ่มวายนะครับ ใบมันจะเริ่มเหลืองเริ่มหยังนะครับ มันสิแนมเห็นหน่วยง่ายนะครับ บัดนี้พ่อค้าก็แค่ย่างตามร่องนี่นะครับ ซื้อกันก็เหมากันได้เลยนะครับนี่ เวลาสิขายเดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปอธิบายการคำนวณในสวนนะครับ ให้ฟังอีกนะครับ มื้อนี้ก็มาแต่งลูกให้เบิ่งนะครับ การตัดลูกแต่งลูกถิ่ม ใช้มือปิดเอาเลยนะครับ บ่ต้องใช้กรรไกรยากนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำ เพื่อว่าสำหรับผู้ที่ต้องการให้ลูกใหญ่ลูกสวยนะครับ สำหรับผู้ที่มักหลักสูตรของผมนะครับ ถ้าบ่มักหลักสูตรก็ของผมก็บ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่ บ่ได้บังคับนะครับ แล้วแต่อยากเฮ็ดนำ บ่อยากเฮ็ดนำก็แล้วนะครับ บ่ได้ว่า บ่ได้บังคับนะครับ มื้อนี้ก็เลยอยากมาแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่มักนำนะครับ มักในหลักสูตรของผมนะครับ แบบนี้มันก็สิง่ายนำนะครับ เวลาแต่งลูกนะครับ เพราะว่าเก็บยอดไปทางเดียวกัน หน่วยมันก็สิอยู่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับนี่ แถวบ้านนะครับ ถ้าบ่มีเผิ้ง บ่มีแมงขี้สูดผสมให้บ่ติดนะครับ เพราะว่ามันเผิ้งบ่หลายนะครับ ถ้ามีแหน่คนก็เอากินนะครับ มีอย่างเดียวก็คือย่างผสมนะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต่างได้เห็นหน่วยใดที่มันลอยติดเองนะครับ จากแมงขี้สูดมาสมให้ก็ได้ปิดถิ่มไปนำนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการแต่งลูกนะครับ เพียงส่ำนี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม